โรงเรียนสุขานารี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1 สถานที่ตั้ง เลขที่ 547 ถนนโพกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 2,813 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 191 คน ภายใต้การบริหารงานของดร.เผด็จ โมครัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสุขานารี นางพนมวรรณ ประมุทา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานบุคคล นายภาคภูมินาครู รองผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานทั่วไป นางสุกัญญาเกียรติเกาะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานงบประมาณ และนายธนาทิพย์พลอยขุนทศ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานวิชาการ พร้อมด้วยคณะกรรมการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนสุขานารีเป็นองค์กรชั้นนำตามมาตรฐานสากล sukhanaree Leading School with Standard World Class เอกลักษณ์ของโรงเรียนสุขานารี โรงเรียนแห่งความสุข Happiness School อัตลักษณ์ของโรงเรียน พร้อมระเบียบ เพียบน้ำใจ ใฝ่วิชา สามัคคี โรงเรียนสุขานารีดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยการกำหนดนโยบาย แนวคิดในการพัฒนาระบบบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาให้มีคุณภาพ ภายใต้ 5 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษา และเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนสุขานารีได้พัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยการกำหนดมาตรฐานและเป้าหมายของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด วางแผนกลยุทธ์ แผนงาน โครงการ กิจกรรม ที่ส่งเสริมและสนับสนุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพอย่างหลากหลายตามบริบทของโรงเรียน โดยวิเคราะห์สภาพแวดล้อมขององค์กรทั้งภายในและภายนอก ดำเนินการทบทวนวัตถุประสงค์ กลยุทธ์ ปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพ ให้ทันต่อสถานการณ์การเปลี่ยนแปลง ภายใต้ความร่วมมือของผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่าย นำผลการประกันคุณภาพภายใน และผลจากการประเมินคุณภาพภายนอกมาเป็นข้อมูลฐาน ในการกำหนดและประกาศค่าเป้าหมายความสำเร็จของมาตรฐานรวมถึงเป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ส่งผลให้การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนสุขานารี บรรลุวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนสุขานารี นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.เผด็จโมครัตน์ เป็นผู้นำขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดความเข้มแข็งด้วยความร่วมมือของบุคลากรและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่าย ออกแบบและดำเนินงานระบบการบริหารจัดการคุณภาพ เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม จัดทำปฏิทินและแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ทบทวนการดำเนินงาน ให้ความช่วยเหลือเพื่อปรับปรุงและพัฒนา ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล รายงานความก้าวหน้าของการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ 7 Steps ยึดหลักการทำงานแบบ PDCA ในการนิเทศภายใน เพื่อเผยแพร่สู่สาธารณชน องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนสุขานารีได้สร้างระบบและกลไกในการประเมินคุณภาพภายในที่ใช้สถานศึกษาเป็นฐาน มีคุณภาพสอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา การดำเนินงาน โดยใช้การบริหารแบบ 7 Step ด้วยวงจร Deming PDCA มีข้อมูลสารสนเทศ และจัดเก็บอย่างเป็นระบบเกี่ยวกับปัจจัยการดำเนินงานของโรงเรียน เพื่อการประกันคุณภาพภายใน ได้แก่ บริบทของโรงเรียน คุณลักษณะของผู้เรียน การบริหารจัดการและการดำเนินงานโครงการต่างๆ เพื่อนำมาเป็นข้อมูลสารสนเทศในการวางแผน กำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และกำหนดค่าเป้าหมายมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประเมินคุณภาพภายในของโรงเรียน ด้วยการใช้เครื่องมือประเมินที่หลากหลายน่าเชื่อถือ และสอดคล้องกับสภาพจริง ดำเนินการรวบรวมข้อมูลผลการประเมิน จัดทำเป็นสารสนเทศ เขียนรายงานการประเมินตนเอง Self-Assessment Report SAR และรายงานผลการประเมินให้แก่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1ผ่านระบบ ESA เพื่อเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนสุขานารี มีระบบประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล สะท้อนให้เห็นภาพความสำเร็จของโรงเรียนรอบด้าน มีผลการประเมินคุณภาพภายในในภาพรวม ระดับยอดเยี่ยม อย่างต่อเนื่องตลอด 3 ปีการศึกษา มีนวัตกรรมที่เป็นต้นแบบนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และเผยแพร่ให้กับสถานศึกษาอื่น ๆ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด ระบบประกันงานคุณภาพภายในสถานศึกษา จากการบริหารจัดการและมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกมิติ ส่งผลให้โรงเรียนสุขานารีได้รับคัดเลือกให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ปีการศึกษา 2562 ปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ครั้งที่ 11 ประจำปีการศึกษา 2564 รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2557 ถึง 2566 สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสูงกว่าระดับประเทศในทุกรายวิชา ทุกปีการศึกษา มีผลงานรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งในด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนสุขานารี มีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ มีภาวะผู้นำทางวิชาการ มีครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ มีความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อน พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง เกิดการบริหารจัดการคุณภาพทั้งระบบ สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา และการพัฒนาที่ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง การดำเนินงานพัฒนาระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อนำมาใช้บริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศ ที่ถูกต้องสมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศส่วนบุคคลของครู และบุคลากร ข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ที่มีการป้องกันรักษาความปลอดภัย และคำนึงถึงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มีการสร้างเครือข่ายร่วมกันพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยทำข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับหน่วยงานภายนอก ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียน และเครือข่ายภาคีผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ให้เข้มแข็ง และมีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนสุขานารีให้ความสำคัญและตระหนักดีว่า กลไกและฟันเฟืองหลักที่จะขับเคลื่อนและพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ นั่นคือ ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เข้มแข็ง